มีงานทำนะฮะน่าชมเชยเป็นอย่างมากครับโจยมนินนามวงศา นะฮะเป็นบุคลากร ของชาติอีกท่านหนึ่งนะฮะที่มีความคิดก้าวกระโดดทางด้าน development นะฮะทางด้านความคิดทางด้านงานของเขา นะครับผมนี่นะฮะกำลังตั้งกล้องไลฟ์สดอยู่ นะครับ เป็นคนที่ รูป ร่างเอวบางร่างเล็กครับผมนะฮะไม่อวบ ผิวขาว นะครับหล่อมากเลยนะฮะ สมัยหนุ่มๆนี่สมัย20 กว่าปีนี้หล่อกว่านี้มากครับโอ้โหสาวแก่แม่ไม้นี่กระเด้าฝาบ้านกันต่ำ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  แต่ว่าตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่นะฮะยังหล่ออยู่
รถแห่มีตลกพร้อมบ่ค่ะ
นะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ
รถแห่เรานี่ไม่เหมือนใครจริงๆนะมีตลกด้วยนะ
backup ของเราครับผมแนะนำตัวเลยครับอาจารย์มือกลองยกมือหน่อยครับ นี่ อาจารย์มือกลองค่าตัวเขาก็ถ้าค้างคาวก็ 480 ถ้าค้างคืนน่าจะประมาณ 1,200 ฮะ ออฟได้ครับแล้วมือเบสล่ะครับ มือเบส What's your name โอเค อันนี้เขาเป็นคนไทยหรือฝรั่งคะเนี่ย เห็นหัวขาวๆประธานโทษครับ เป็นฝรั่ง อันนี้ใช่จารีดอุดรไหมฮะ จารีดเอาเจ้าอัลบั้มเจ้าเศร้าเฮ็ดเพลงหรอบ่ ผู้ใดเพื่อสิเบาจังไหนเพื่อสิเบาจังไหนมันก็สั่งหัวเขาผู้ใดเอาเป็นกระเทยเถ่ามันก็สั่งหัวเขาทุกเจ้าเฝ้าไปทุกเจ้าบ่คิดบ่อ่านอายเรื่องเท่ามันมาดังหัวกระบาลไผอ๋อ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  โอ้ยนี่มันจารีดนะเนี่ย คือจารีดว่าจะว่าน่ะจารีดอุดรนั่นน่ะ ฮะไอ้เจ้าสมบอกโอ้ จาหลุด ทีหลังอย่าเล่นดีกว่าฮะ มือคีย์บอร์ดครับ เป็นเจ้าหน้าที่อบตด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลเหรอ
บอครับ เอาบนเตียง
ไม่น่ายื่นไมค์ให้เลย อบตครับมือคีย์บอร์ด by heart ได้ ฮะ อบตปูด ครับผมเป็นอบตและเป็นนักดนตรีด้วยนะฮะ ยอดมากเลยครับแต่หุ่นก้านเขาเหมือนนักมวยนะ นักดนตรีของเรา5 คนครับขอบอกเลยนะโจเขาจบจากสยามนะฮะ สยามแก๊ส <laughs> คือว่าไม่ใช่ส่งแก๊สคือสยามนักดนตรีสยามกลการนะฮะ นี่สุดยอดแต่ละคนมามือกีตาร์ นะครับ เป็นอะไรวะมันแพ้แดดแล้วมือกีตาร์ อันนี้อะไรฮะ นักร้องในวงของเราเลยหนูมาสัมภาษณ์หน่อยโอ้ครับผม นักร้องอะไรจะสวยอวบขนาดนี้ครับ โอ้ ประธานโทษครับคือคุณนี่สวยนะฮะทรงผมคุณเนี่ยคือเหมือนเบญจวรรณทั้งห้าเลย โทษนะฮะทรงผมสวยใบหน้างามคางก็สวยจมูกโด่งนิดๆริมฝีปากสวยนะฮะไรฟันสวยเวลายิ้มเนี่ยก็จะเห็นไรฟันเนี่ยเหมือนอุ๋งอิ๋งนะฮะเห็นไรฟันฟันก็จะสวย นะฮะก็น้องเขาก็ส่วนมากร้องเพลงอะไรฮะเพลง
หมอลำค่ะ
โอ้ร้องหมอลำหมอลำแบบประเภทไหนฮะแบบทั่วไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลอง โอ้ ไอ้บักม่วงหน่อยกับแก้วหนีสัมบันเนี่ย
ตะลิงปิ
อะ
ง
เพลงอะไรก็ได้หนูคือ
ตะลิง ว่าเป็นบักม่วงน้อย
ไม่ต้องออดิชั่นเลยครับหนูเป็นคนที่เสียงดีแล้วก็เป็นคนสวยและเก่ง นะฮะนักร้องประจำวงของเรามา
สวัสดีค่ะ ขออนุญาต test ระบบสักครู่นะคะ โอ้ หนูก็สูงอยู่แอวหนึ่งป่ะเนี่ย ขายก่อยค่อยอายค่ะ แดนเซอร์ประจำตัว
ผู้บริหารกำลังดูนะฮะ เขากินมะม่วงอยู่
ขายก้อยคอยอายอยู่เพิ่งหน้าใจ ข้างปั๊มน้ำมัน โซเฟอร์แท็กซี่คนนั้น วันนี้ทั้งวันบ่เห็นซอดมา อายเคยมาสั่ง ห่วงนมยางลวกกันแค่นา